สวัสดีค่ะ วันนี้ชุจะพาเดินทางไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ ถึงแล้วนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ วันนี้วัดพระธาตุหมื่นหินจะมีพิธีอาบน้ำมนต์ปัญจะพุทธมงคล
ได้ร่วมตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันครับ
บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยค่ะ คนมาเยอะมากเลยค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คนมารออาบน้ำมนต์เยอะมากๆเลยนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทจะมาอธิษฐานทำน้ำพุทธมนต์ให้นะคะ
เรียกว่าดีนอก
ดูคนต่อแถวยาวรอรับถังมาเอาน้ำมนต์อาบ
ไปด้วยปฏิปทามีศีลาในอดีต คือดีในด้วยอำนาจแห่งพุทธาคมด้วยอำนาจแห่ง เรียกว่าดีนอกและดีใน
พิธีอาบน้ำมนต์วันนี้นะคะ จะเป็นการอาบน้ำมนต์เพื่อเติมขวัญกำลังใจ ชะล้างสิ่งอัปมงคลให้เหลือแต่ความมงคลในตัวตนนะคะ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ขาดสายเลยค่ะเยอะมากๆเลย
เครื่องน้ำมนต์ไม่ใส่ให้
พิธีอาบน้ำมนต์ปัญจะพุทธมงคลหนุนดวงหลวงปู่ศิลาสิริจันโทณวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ตอนนี้คนก็เยอะมากๆเลยนะคะทยอยหลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นโอ่งน้ำมนต์นะคะ ที่ทางวัดตะเตรียมไว้ให้ศิษยานุศิษย์ในพิธีอาบน้ำมนต์วันนี้นะคะ คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีถังคนละใบละใบนะคะ ไว้ลองเอาน้ำมนต์ไปอาบค่ะ เดี๋ยวสักพักหลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็จะเดินทางออกจากธรรมอุทยานมาถึงวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศไปรอบๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่หลวงปู่จะมานั่งทำพิธีตรงนี้นะคะแล้วก็จะเป็นน้ำมนต์ที่หลวงปู่จะอธิษฐานจิตนะคะ บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้แดดร้อนก็ร้อนแต่คนก็ยังมาไม่ขาดสายเลย
องค์หนึ่งที่สำคัญในพุทธศาสนา ที่เรากล่าวถึงกล่าวขานในนามของพระแม่ธรณี นี้คือคู่บารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่
บรรยากาศร้อนมากๆเลยนะคะวันนี้
เป็นมนตราที่ใจบูชานพเคราะห์ปัจจัยบูชาครูองค์เจ้าคุณหลวงปู่อันนี้เบื้องต้นคือการได้ทานมนต์ชุบชีวิตต้องให้ทานด้วย
องค์การธรณีหนุนแผ่นดินนะครับพระอาจารย์
ณตอนนี้หลวงปู่ก็ได้เดินทางมาถึงวัดพระธาตุหมื่นหินแล้วนะคะ หลวงปู่จะอยู่ที่
เศรษฐีเหล่านี้มีความสำคัญยังไง
รับรองนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปหาหลวงปู่กันค่ะ
ที่ถึงได้มีการยึดเอาความเชื่อ
ด้วยอานุภาพแห่งพุทธเจ้า ทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคตพระธรรมเจ้า อดีตปัจจุบันอนาคตพระอริยสังฆเจ้าอดีตปัจจุบันอนาคต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกท่านนับถือ คุณมารดาบิดาจงลงมาปกปักรักษา เป็นฉัตรแก้วฉัตรเงินฉัตรทอง คุ้มครองท่านทั้งหลายให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ
ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงิน ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง
สาธ
ปรารถุนาคำก็ให้ได้คำ
สาธ
อันุ นี้ศีลทั้งหุลายก็ขอให้วิทย์หนี้ศีล
สาธ สาธุ สาธุ
ทั่วทุกคน นะ บอกกันหนีก็เจ้าหลายโพด ผู้โช วันวันเนียนวัน ผู้โชวันวันเนียน ขอให้พวกท่านมีความสุขกายสบายใจ มีอายุเป็นหมื่นหมื่นปี
สาธุ สาธุ สาธุ
หลวง
ณ ตอนนี้หลวงปู่ก็ได้เดินทางมาถึงประรำพิธีแล้วนะคะ
ด้วยอำนาจพระเมตตา พระพรหมสั้นพระพรหมก็20 สั้น สั้นเทวดาก็6 สั้น ภูมิเทวดา จงปกปักรักษาพวกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญ
สาธุสาธุ
ทั่วทุก ทั่วหน้าทุกผู้ทุกคน
สาธ
เรื่องนีุ้จะเฮ็ดจังได
หลวงปู่ใส่ให้แน่ครับ เป็นหนี้แห้งหลาย
ให้นาคดำโบรา
ให้นาคดำซอยเนาะครับ
นาคดำก็ฮ้อนคือกันมุดแต่น้ำคือกัน เป็น จังว่าว่องเป็นโลโก้จังซี่ล่ะนาคดำมุดน้ำ ครับ เขาสิออกศูนย์ศูนย์ซะบ่
หลวงปู่เล่นมุกซื่อ
อายุ วัณโณ สุโข พลัง
สา
สาธุ
อ้าว พี่น้องเตรียมกระคุไว้เด้อ เตรียมน้ำไว้ ปานเล่นสง
นี่ก็จะเป็นถังน้ำที่ไว้อาบในพิธีนะคะ
ถือว่าให้ไปเห็นเวลา
อาบจากถังน้ำเรียบร้อยแล้วก็จะมีรถฉีดน้ำด้วยนะคะ น้ำในนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ปลุกเสกทำพิธีแล้วนะคะ ก็ฉีดน้ำใส่ศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมในพิธีวันนี้ค่ะ สาธุ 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 บารมีหลวงปู่ค่ะ